สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty ค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ เป็นความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ ภายในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายน ปี หกห้า นี้นะคะ มาดูกันว่าคนความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ จะเป็นยังไงบ้างในช่วงปักหลัง สิบห้าถึงสามสิบ นี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าตัวตนของคนวันจันทร์ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ลักษณะตัวตนของคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ คนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง มาดูกัน ใบแรก ว้าว เดท อืม มีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่า หรือว่ากำลังจะ เอ่อ จบจากสิ่งเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรัก กำลังจะหันหลังออกมาจากสิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆแล้ว เรื่องเก่าๆมันจะต้องจบลงได้แล้วนะคะ อืม Knight Nine of Wands เป็นลักษณะของการที่อยากจะพุ่งออกมาจากตรงนั้นแล้วอะ Nine of Wands นี่เขาจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นพลังงานที่มุทะลุดุดัน เขาเรียกว่าอะไร พุ่งไปข้างหน้า เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง เป็นคนที่ทำอะไรทำรวดเร็ว ว้าว จะมีเรื่องเกี่ยวกับยานพาหนะเนอะ หรือไม่ก็คนที่อยู่ในเครื่องแบบ ทหาร ตำรวจ คนที่ทำงานเกี่ยวกับการขนส่ง อาจจะต้องเดินทาง ช่วงนี้ จะมีการเดินทางโดย โดยปุบปับฉับพลันน่ะ เดินทาง หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง ยวดยานพาหนะอะไรอย่างนี้ก็ต้อง ต้องคอยดูต้องระวังเนาะ อืม สองไม้นี่ก็จะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสาร กำลังรอข่าวออนไลน์ กำลังรอ รอการติดต่อสื่อสารมาจากใครบางคน อืม Queen of Cup อืม เหมือนช่วงนี้จะน้อยใจหรือ อืม วิตกกังวลเสียใจทุกข์ใจอะไรอยู่หรือเปล่า หรือแบบอาจจะกำลัง กำลัง เขาเรียกว่าอะไร คิดมาก มีเรื่องให้ต้องคิดมาก จริงๆลักษณะของ ของ Queen of Cup นี่เขาจะเป็นคนที่มีเซนส์ด้วยนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่ชอบการเอาใจ จะอ่อนไหวง่าย เหมือนช่วงนี้จะน้อยใจขี้งอนอะไรแบบเนี้ย อืม หรือว่ากำลังจะต้องเดินทางไปในที่ใดที่หนึ่ง เหมือนกำลังรอข่าวสารเรื่องการที่จะต้องเดินทาง อาจจะไปเดินทางในเรื่องของธุรกิจการค้าก็ได้นะคะ อืม อาจจะรอ ไม่ว่ารอคนรัก หรือรอเรื่องการลงทุน หุ้นส่วน แต่ว่าไพ่สองไม้เนี่ยมันคือการพัฒนาไปในทางที่ดี อืม จะมีผู้สนับสนุนน่ะ ช่วงนี้นะคะ จะมีผู้สนับสนุนที่ใคร ใครที่ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะได้เจอกับมิตรภาพดีๆ จากทางไกลก็ได้นะคะ ช่วงนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ ความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนนี้เป็นยังไง เราขอห้าใบเนาะ ห้าใบนะคะ เรื่องของความรัก โอ้ Queen of Pentacles นั่งนิ่งๆ ปกติแล้ว Queen of Pentacles เขาจะเป็นลักษณะของคนที่นิ่งเงียบขรึม หน้านิ่ง หน้าดุ แต่เขาจะแบบมีบุคลิกดีเหมือนแบบว่า เอ่อ เรียบหรูดูแพงอะไรประมาณนั้นนะคะ เขาจะเป็น อาจจะเป็นพวกที่ทำงานเกี่ยวกับธนาคารการเงินก็ได้นะคะ ดินลักษณะของของ อุ๊ยโทษค่ะ ลักษณะของเหรียญนี่มันจะเป็นลักษณะของคนที่เกิดธาตุดินด้วยนะคะ เมษสิงห์ธนู เอ้ยไม่ใช่ เมษสิงห์ธนูมันธาตุไฟ ธาตุดินนี่ก็คือพฤษภกันมังกรเนาะ ลักษณะของควีนถือเหรียญนี่คือเขาถือถือเงินน่ะ ถือเหรียญเอาไว้ ถือเงินเอาไว้ด้วยความมั่นคง อาจจะด้วยคนที่กำลังจะมีผลประโยชน์ในด้านของการเงินก็ได้นะคะ ดูกันต่อนะ มาดู จะมีเรื่องใดๆเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ ว้าว Queen of Swords มันเป็นพลังงานของคนที่เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น ทำอะไรทำจริง ทำอะไรแล้วเด็ดขาด อืม Temperance Temperance นี่จะเป็นไพ่ของราศีธนู เป็นลักษณะของการเทน้ำไปมา คือเขาอยากให้เราปรับ ปรับสมดุล ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติทางด้านความคิด หรือในเรื่องการกระทำอยากให้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เกิดความสมดุลขึ้นนะคะ อืม Strength เป็นพลังงานของคนที่มั่นคงเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่โอบอ้อมอารีมีน้ำใจ ทำอะไรทำจริง เขาใช้ความอ่อนโยนของเขาเนี่ยตัดสินทำ เขาเรียกว่าอะไร ใช้ความอ่อนโยนในการแก้ไขปัญหา ซึ่งมันออกมาได้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าเขาอะในหัวเขาเนี่ย บนหัวเขาเนี่ยมีลักษณะของ Infinity คือคนที่มีความรู้ความสามารถ ว้าว เหมือนช่วงนี้กำลังจะได้เริ่มต้น ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์นะคะ หนึ่งไม้นี่เขาก็จะเป็นเรื่องของลักษณะของธาตุไฟ ไม้มันจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ <coughs> เป็นพลังงานของการคิดสร้างสรรค์ การเริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆ เป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่แบบเหมือน เหมือนสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังส่งมาให้เราเนี่ย อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าในพูดถึงเรื่องของการงานเนาะ <coughs> แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักเนี่ยเราดูกันเรื่องของความรักเนอะ อาจจะได้พบรักกับคนต่างชาติก็ได้นะ อืม ความคิด อันนี้มันเป็นความคิดสร้างสรรค์ การได้พบกันได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ งานใหม่ คนรักใหม่ สิ่งใหม่ๆ จะเหมือนกำลังจะมีโอกาสได้เติบโต ได้ ได้รับสิ่งใหม่ๆอ่ะ อาจจะได้สิ่งใหม่ๆ นี่คืออาจจะได้เจอใครที่ดีบางคนกำลังจะเข้ามา ช่วงนี้ก็เลิกน้อยใจได้แล้วเนอะ มันกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย สิ่งเก่าๆเราต้องทิ้งไปได้แล้ว เพราะว่า Death นี่มันเป็นเรื่องของการจบ จบ สิ่งเก่าแล้วก็มาเริ่มต้นสิ่งใหม่ โอ้ยดูมันคล้องจองกันจังเลยอะ เนอะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนทัศนคติ ปรับเปลี่ยนมุมมอง ปรับสมดุลในชีวิต เราจะได้โอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา โอกาสใหม่ สิ่งใหม่ นวัตกรรมใหม่ๆ เรื่องดีๆ เรื่องใหม่ๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อันนี้เป็นดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ในเรื่องของความรักเนอะ เราขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาติดตาม เข้ามากด Subscribe ให้นะคะ อืม เรามีเรื่องอย่างหนึ่งแนะนำให้ ตอนนี้เรากินกาแฟตัวนี้อยู่ มันเป็นกาแฟที่ช่วยเรื่องของการระบายการขับถ่ายเนอะ กินแล้วดีนะคะ เรามี เรามีจำหน่ายด้วย ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะลองเอาไปรับประทานดูติดต่อมาได้นะคะ กาแฟเอนเน่เนาะ ทานแล้วดีหุ่นลดหุ่น ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty จ้า